ภูเก็ตค่ะประชาชนพึงพอใจบริการ Health Rider ส่งยาถึงบ้านของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยไม่ต้องเสียเวลารอรับยาและก็ลดความแออัดในโรงพยาบาลหลังเพิ่งเปิดให้บริการเพียงแค่ 6 เดือนค่ะ หลังจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเปิดให้บริการ Health Rider ส่งยาถึงบ้านให้กับผู้ป่วยที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล ซึ่งแต่ละวันก็มีมากกว่า 2,000 คนทำให้โรงพยาบาลมีความแออัด โดยได้เปิดให้บริการมา 6 เดือนแล้วนะคะ
อืม
สามารถไปรอรับยาได้ที่บ้านเลยพอพบแพทย์เสร็จก็คือรับบ้านไปได้เลย แล้วก็ผ่านการชำระเงิน โดยติดต่อที่จุดลงทะเบียนที่มีข้อความระบุว่ารับยาที่บ้านหมายเลข 41 ตรงข้ามห้องยาผู้ป่วยนอกชั้นหนึ่งสำหรับเงื่อนไขในการรับบริการก็จะต้องมียาเดิมเหลืออย่างน้อย 5 วัน ไม่มียาที่ต้องใช้ทันทีเช่นยาแช่เย็น น้ำเกลือขวดยา วาฟารินนี่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะ
อืมครับ
ยาควบคุมยาผ่อนคอยาฉีดโดยใช้บริการได้ถูกสิทธิการรักษาจะชำระเงินปลายทางหรือทางไปรษณีย์ในราคา 55-65 บาทส่วนสิทธิบัตรทองไม่มีค่าบริการโดยจะมี Health Rider จัดส่งยาให้ถึงบ้านภายใน 1-2 วันใน 6 ตำบลก็คือตลาดใหญ่ตลาดเนื้อรัศดาเกาะแก้ววิชิตและฉลองส่วนนอกเขต 6 ตำบลนี้ก็จะจัดส่งทางไปรษณีย์ภายใน 3-5 วันนั่นเองค่ะ
นะครับภายในถ้ำหน้าวันจากการพูดคุยประชาชนมาใช้บริการพบว่ามีความพอใจเป็นอย่างมากนะ เพราะสะดวกนะครับไม่ต้องรอคิวนานมั่นใจว่ายาถึงบ้านอย่างแน่นอนหากยาไม่ถึงบ้านก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับขณะเดียวกันนางสาวฮายีตีระเวงนะครับเจ้าหน้าที่ทางบริษัทไลเคิลเลิฟขอผับในโลเคิลไลนะครับแพลตฟอร์มซึ่งทำหน้าที่ประจำจุดลงทะเบียนรับยาที่บ้านโรงพยาบาลวชิระก็ได้เล่าฟังว่าสำหรับประชาชนที่เคยลงทะเบียนใช้บริการแล้วเนี่ยเกือบทุกรายน่าจะกลับมาใช้บริการทำเนื่องจากชื่นชอบการให้บริการประหยัดเวลาและก็ยาจะจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับอย่างครบถ้วนทางนี้ประชาชนสนใจนะครับอยากใช้บริการนะครับ Health Rider เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับที่มีป้ายเขียนว่ารับยาที่บ้านช่องหมายเลข11ตรงข้ามกับห้องรับยาผู้ป่วยนอกชั้นหนึ่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับหน้าที่02 257 7153นะครับนะหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ตอนหลังยาไม่มียาไม่พอก็เลยต้องรอคิว แต่คือตอนนี้พอมียาเหลือแล้วก็เลยจะให้เขาไปส่งที่บ้านคนแก่ไม่ต้องรอนานไง ก็รีบกลับบ้านเลยแล้วเดี๋ยวยาไปส่งที่บ้านสะดวก
ส่วนมากคนไข้ก็คือชอบอะค่ะ เหมือนไม่ต้องเสียเวลานั่งรอที่โรงพยาบาลนะคะมันจะประหยัดเวลาให้กับคนไข้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเลยอะค่ะมันช่วงเวลาที่หาหมอเสร็จแล้วอะค่ะ คนไข้ก็จะลงมาพร้อมกันช่วงประมาณ9:30หรือ10 โมงอะค่ะ ทีนี้จะรอยาประมาณน่าจะติดบ่ายอะค่ะ ทุกคนก็เหมือนเคยลงทะเบียนไปแล้วอะค่ะเขาก็จะมาลงทะเบียนซ้ำ เหมือนชอบใช้บริการอันนี้ค่ะ คนที่รู้แล้วก็คือหาหมอเสร็จแล้วก็จะมาลงทะเบียนเลยอะค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วอะค่ะ เราจะให้ ใบนำทางแบบติดต่อ ถ้ากรณีไม่ได้รับยาค่ะให้ติดต่อกลับมาที่ call center ได้ก็ไม่เกิน2 ทุ่มอะค่ะถ้าคนไข้ไม่ได้รับยาเขาก็จะติดต่อทาง call center เราก็จะ จัดส่งให้วันถัดไปค่ะ